สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel อีกทีหนึ่ง เอ๊ะมันก็ต้อนรับกันไปหลายรอบแล้ว เราก็ยังเป็นมัดคิดอยู่เหมือนเดิม คราวนี้เราก็จะไปที่ Mountain Steel ซึ่ง มันไม่ได้อยู่ในแบบพวก quest ย่อยแล้วนะ อันนี้เราไป quest หลักกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเรื่องมันจะไม่เดินหน้าสักที มันจะ อยู่แค่ วิ่งไล่ฆ่า พวก นั่น Mountain Steel เรามาถึงแล้วภูเขา Steel นี่เหรอที่ดิกเกรตบอกว่าโดนจับไป ใช่แล้ว ใช่แล้วมันอยู่ที่ชั้น โอ้โหมันไม่ได้อยู่ที่ชั้นไหนนะมันอยู่ที่ชั้นเก้า นั่นแหละฉันขุดขึ้นไปไม่ได้ดูหินสิมันหินมันแข็งมาก นายจงไปช่วยฉัน อะไรของมันวะโผล่มาแล้วก็สั่งสั่งสั่งแล้วก็ไปเลย แล้วก็ไปกันเถอะ ได้เลยจ้ะที่รัก
หลังจากที่น้องดิกเกล็ดผู้น่าสงสารถูกลักพาตัวไปซูโม่และที่รักของเขาก็รับบทฮีโร่ปีนภูเขาขึ้นมาอยู่ครึ่งชั่วโมงจนในที่สุดก็เจอบอสสกาโมรี่อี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 แล้ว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 
ไม่ใช่แบบดีๆบูมโผล่มาเจอบอส ดูสิเราขึ้นมาถึงแล้วดิกเกรตอยู่ที่นั่นนั่นเอง ซูโม่ดูสิ แล้วดิกเกรตนายไปอยู่ฝั่งนั้นได้ไง นายมุดกลับมาสิมุดลงไปข้างล่างนั่นน่ะ เห็นหน้าผาไหมมุดลงไป ฉันกลัว เฮ้ยอุ้ยชิบเป่งแล้ว โอ้โอ้โอ้ นายคือสแกมอรี่เหรอเนี่ย พวกแกคิดว่าแกเป็นใครอ่ะถึงได้มายุ่งย่าม งานของฉัน เรามาช่วยดิกเกล็ต ฉันอยากเป็นคนดีฉันชอบช่วยคนที่ตกที่นั่งลำบาก ปล่อยดิกเกล็ตเดี๋ยวนี้ กล้าดียังไงมาสั่งฉัน ดูซะ แกจะต้อง กลับบ้านเก่า เนี่ย ฉันน่ะไม่ได้นอนมาตั้งหลายวันละเพราะว่า พื้นมันสั่นต้องเป็นเพราะไอ้ดิกเกล็ตนี่แน่แน่นอน ฉันไม่น่า ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นเพราะไอ้ดิกเลตมัน ขุดเล่นเนี่ยมันก็เลยเป็นแผ่นดินไหวอ่ะ อืมช่วงนี้มันแผ่นดินไหวก็จริงนะแต่มันจะเป็นเพราะดิกเลตมันขุดเหรอมึงจะบ้าเหรอ หุบปาก ฉันคิดว่ามันเป็นคนทำให้แผ่นดินไหวจนนอนไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น สงสัยจะคุยกันไม่รู้เรื่องต้องตบสั่งสอนก่อน ในฐานะ ผู้ผดุงความยุติธรรมฉันจะตบแก เอาแล้วกูว่าแล้ว เจอบอสเจอบอส ขวาหนึ่งช่อง อ๋อ ยิง Flame Burst เฮ้ยอุ้ยหลบได้ว่ะสุดยอด Smoke Screen ใส่มันลดแอคเอ้าไม่โดน อ้อย ขออีกที ไม่โดน ถ้าไม่โดนกูยิงเลยนะเสียเวลาเดี๋ยวตายก่อน ช่วยกันลุมมันมันพลังเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหมันยิงไปสองร้อยมันยังไม่ตายเลย ยิงมันยิงมันยิงมัน ขอท่าที่แรงกว่านี้หน่อยได้ไหม อ้าว ว้า ชนะแล้ว เป็นไงล่ะ เฮ้ยไม่ไหว แข็งแกร่งจริงๆ ฉันจะปล่อยพวกแกไปก่อน ไม่ใช่ว่าฉันอ่อนนะ แต่ว่าฉันแค่กลับไป เตรียมตัวมาใหม่ เฮ้ยสุดยอดว่าเราไล่มันไปได้ เราเก่งเราเท่เราแข็งแกร่ง โอเค ดิเกรตนายกระโดดข้ามมาสิ มึงจะบ้าเหรอมึงจะให้กูกระโดดข้ามได้ไง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไป ช่วยเธอเอง แต่แบบโอ้โห หน้าผามันกว้างเหลือเกิน ดิเกรตนายต้องกระโดดข้ามมา ฉันมองไม่เห็นพื้นข้างล่างเลยนายกระโดดข้ามมาปลอดภัยเชื่อฉัน โอ้ แมกเนไมต์ที่เราช่วยไว้นี่ นายมาช่วยเราเหรอ อืม เราจะช่วยดิเกรต ทางอากาศโอ้โหมันยิ่งใหญ่ซะขนาดนั้น ดิเกรต นายต้องลอยมากับเรานะ และจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นขานาย ไม่ต้องกลัวเราจะช่วยไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอน เอ้า แล้วเราก็ไม่ได้เห็นขามันอยู่ดี นี่มัน ดี เอ็กซ์ Gummy คืออะไรวะ ถูกส่งไป storage ฉันกลัวมากเลยอ่ะ มึงกลัวที่จะต้องโผล่ขาขึ้นมาให้ดูอ่ะ มันสูงมาก แต่ฉันก็ยังอยู่ในดิน เออ ฉันต้องอยู่ในดินเท่านั้น ไม่อยากไปอยู่บนฟ้าเลย เออ อยากอยู่บนเท้า เออ เนี่ย ฉันก็สงสัยเหมือนกันเลย แล้วตีนมึงอยู่ไหน นายมีเท้าเหรอเนี่ย ปลอดภัยแล้วนะ ก็โอเคแล้วล่ะ แค่นั้นแหละ ขอบคุณมาก เราช่วยนายไว้ได้ อย่าบอกนะมึงจะโผล่ขึ้นมาอีกอะ พ่อแม่มึงอะ โอ้อีกแล้วอู้พ่อแม่มึงนี่ชอบโผล่มาอย่างนี้ เราคือด็อกทริโอ ป้าป้า เดี๋ยวก่อนนะป้าป้ามึงเป็นตัวไหน เป็นห่วงมากเลยเนาะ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 เลยต้องทำเสียงเป็นแบบว่าป้าป้าสามตัว เราเป็นห่วงเธอมาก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  โอ้มันน่ากลัวมากเลยแต่ว่าดีนะที่ได้ ซูโม่ดรีมเมเกอร์กับ ที่รักของเขามาช่วยทัน สุดยอดไปเลย สมก็เป็นฮีโร่โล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 จริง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  ไม่ต้องขอบคุณเราหรอกต้องไปขอบคุณแมกเนไม ที่เขาอุตส่าห์บินข้ามไปช่วย แต่ก็ดันตัดบทไม่ให้เราเห็นว่าเท้าของดักทีโอเป็นยังไงแล้วก็ดิกดัก โอ้ ขอบคุณนะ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 ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ทำสิ่งที่ต้องทำ แล้วก็เราก็อยากจะ แปลงร่างเหมือนกัน เราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โอ้ขอบคุณมาก มันจะขอบคุณกันอีกนานไหม เราต้องไปแล้วนะซูโม่แล้วเราไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวหรอก ไอ้นั่นมันมโนไปเอง แล้วก็ที่รักมึงอย่ามาเรียก แฟนกูว่าที่รักนะ ขอบคุณนะจ๊ะที่รัก รัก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  บายบาย บาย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  เฮ้ยได้ Max Ether ขอสักห้าสิบอัน ได้ โอ้ได้เงินแปดร้อยด้วยได้ที่เติมเลือดด้วย เราก็จะไปแล้วนะ โอ้อย่าไป ทำไมล่ะ เราอยากให้นาย มาร่วมทีม ทีมอะไรเหรอ ใช่แล้ว มันคือทีม ที่ถ้าเราไม่มีนายอ่ะเราก็ช่วยไม่ได้เลยเมื่อกี้นายเป็นอากาศยานชั้นเยี่ยม แน่นอนเราต้องการคนเพิ่ม นี่ก็คิดอยู่นะว่าจะให้เล่นแค่สองตัวจริงเด้ เพราะงั้นนายจะมาช่วยร่วมทีมกับเราได้ไหม ทำเสียงเป็นเพื่อนนายแล้วเนี่ย Rescue Team โอ้ชื่อมันเท่มากๆเลย เยี่ยม มันฟังดูสนุกนะ เราพร้อมจะไปช่วยเหลือทุกคน ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆเราจะไปช่วย แล้วเราอยู่แถวนี้ได้ไหมเนี่ยได้ เดี๋ยวจัดให้ อ้าวไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย แย่จัง แล้วงั้นเราก็อยู่ไม่ได้สิ ไม่มีบ้าน มึงต้องการสวัสดิการดีขนาดนี้เลยเหรอ แย่จังนะที่เรายังไม่มีสวัสดิการให้เราไม่มีบ้านให้ โอ้แย่จังเขาอุตส่าห์ตกลงแล้วแต่เขาแบบ ไม่มีที่อยู่ไง ให้เขานอนกลางดินกินกลางทรายก็ไม่ได้ รู้ละ เราไปที่ pokemon สแควร์พรุ่งนี้นะ มันมีร้านที่ชื่อว่าแคมป์คอร์เนอร์ เราอาจจะ ทำให้มัน แบบให้เพื่อนมาอยู่ได้มันเป็นที่ตั้งแคมป์ ละมั้ง มันอยู่ข้าง Felicity Bank ที่นายเอาเงินไปฝากอะ วิกกี้ทับอะอยู่ตรงนั้นตลอดเลย มันน่าจะมีอะไรที่มีประโยชน์บ้างนะ เพราะงั้นพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่ pokemon สแควร์นะ จะฝันอะไรกันเนี่ย อีกแล้วเหรอ กูจะกลับไปเป็นคนแล้วเหรอไม่ใช่ ใครเรียกฉัน โอ้ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เธอ ฉันได้ยินชัดเลยคราวนี้อะไรเหรอ มนุษย์ หน้าที่ของฉัน บอกฉันก่อนสิอย่าเพิ่งไป ไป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  โอ้มัน โอ้ ไปซะแล้ววู้ โอ้เนื้อเรื่องเข้มข้นว่ะสุดยอด เช้าวันถัดมา ตึ๊ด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  ไหนขอไปดูก่อน เฮ้ย ที่รัก เจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะซูโม่ เป็นไงบ้าง ตื่นหรือยัง ตื่นแล้ว มีอะไรอยากบอกว่า ฉันฝันประหลาดตลอดเลย แต่ในฝันนั้น อยากให้เป็นเธอมากกว่า ซูโม่ก็บอกไปว่าจริงๆแล้วไม่ได้ฝันถึงที่รักหรอก ฝันถึงคนอื่น หืม เสียใจว่ะ ทำไมเธอไม่ฝันถึงฉันล่ะ เธอไปฝันว่าเธอเป็นมนุษย์ทำไม หรือว่าเธอไม่ใช่ที่รักของฉัน หรือว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกันระหว่างความเป็นมนุษย์ กับความฝันนี้นะ ซูโม่ แต่ว่า ไม่เป็นไร แล้วเธออยากทำไงอ่ะ เธออยากไปเป็นคนเหรอ เธอไม่อยากอยู่กับฉันเหรอ ก็จริงนะ เป็น pokemon เนี่ยมันก็ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันอยากกลับไปเป็นคนหรือเปล่านะ ก็คำตอบแรกคือไม่แน่ใจ คำที่สองคือฉันอยากกลับไปเป็นคนอีกครั้ง ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ตัดสินใจยากเพราะอะไร เพราะว่ารักฉันใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะ อยู่กับฉันมันสนุกกว่าละสิ ก็จริงนะ กูอุตส่าห์ซื้อเกมนี้มาเพื่อเป็น pokemon อ่ะ โอเค ยังไง วันนี้เราก็ไป pokemon สแควร์กันดีกว่า เธอจำได้ใช่ไหมว่าเราจะไป pokemon สแควร์กันน่ะ เราจะไปหาวิธีทำให้มีสมาชิกมากขึ้น ไปที่แคมป์คอร์เนอร์นะ คราวนี้เราก็คืบหน้ากันไปมาก ถ้าไม่ได้มัวแต่ไปแวะเล่น side quest อย่างเดียว ซึ่ง side quest มันก็ เดี๋ยวว่างๆไปเล่นเองก็ได้นะ side quest มันดูไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลย แค่ไปแบบไปเก็บของไปปั๊มเวล ก็คราวหน้าไว้มาเจอกันใหม่ อาจจะแอบไปปั๊มเวลมาหน่อยเพื่อความแบบเล่นง่าย พอดูจากเมื่อกี้แล้วแบบโอ้โหมันโหดมากเลยนะ ถ้าเมื่อกี้มันตบโดนเรา สามสี่ ทีนี่คือไปเกิดใหม่เลยนะ โชคดีว่าแบบเหมือนแบบ พอดีว่าเลเวลเรามันเยอะนิดนึงมันเลยไม่ตายไง ตีมาหลบได้สองครั้งสามครั้ง โชคดีมากๆ โอเค แล้วเราก็จะจากคุณผู้ชมไปแล้ว มีอะไรพูดกับคุณผู้ชมไหม เราต้องไปแคมป์คอร์เนอร์ไง เฮ้ย บอกให้บอกลาคุณผู้ชมไม่ได้บอกให้ไปแคมป์คอร์เนอร์ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ลาก่อย